มาดูคู่เอกครับ แดงนี่ ศักดิ์ศรีน้ำเงินนี่ฤทธิเดชอ่ะ โอ้ยแดงมาแดงก็ได้ครับ นี่ครับแดงครับไฟแดงนะ ตอนนี้แดงนะครับ เสียดายเลยเสียดายเลยเสียดายมวยชิงดำโอ้ โอ้น่าเสียดาย โอ้ไปไปเออ
เร่งเยอะมากเลยเนาะ มาโดนเร่งคิดว่าคิดว่าเอาลงไหมตอนแรก
โอ้เสียดายเสียดาย ดูบางติ๊บสัมภาษณ์นะ
คิดว่า น่าจะเอาอยู่ครับเพราะ
หลังเกม
นะ
มาดีเลย
พอพอดูเรายิ่งยิ่งเดินก็ยิ่งมั่นใจ
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับน้องเกมวันนี้
เอาพี่บอลมาแล้วพี่บอล
ไม่ทำไมหนูถอยมาใหม่อ่ะกลางยกอ่ะเราชนะก็แล้วเราถอยทำไมอ่ะไม่มีใครได้บอกให้ถอยเลยใช่ป่ะหนูถอยทำไมอ่ะลูกนนท์
อ่าทีมงานนะ
ฮะ คิดเนี่ยคิดดิเราบอกให้เดินก็ต้องเดินสิมวยไงมวยเราเราเราต้องเดินก่อนใช่ไหมมันชนะแล้วมันยังไม่ชนะเลยแค่เหลื่อมเหลื่อมพอเราถอยมามันก็แพ้ในมวย
อ่านี่พี่มนต์นะทีมงานครับ
เข้าใจป่ะเราน่าจะเดินให้สุดสุดแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งลำเอา น้ำมนต์ก็ไม่ได้บอกให้ถอยน้ำมนต์ให้เดินหนูก็ยังจะถอยถอยทำไมอ่ะช่วงนั้นราชุดนั้นมาเราแล้วแต่มันยังไม่ได้ชนะแค่มาเฉยๆ เราต้องเดินมวยอ่ะเข้าใจป่ะ
นี่ครับอ่ะ ดูอ่ะวางเต็มมาเลยลุย นี่ครับฤทธิเดช
เจ็บไหนไหมครับน้องวันนี้
ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
จังหวะเตะจอยางก็ก็ทำได้ดีนะ อ่ะที่เรามองว่าจุดเปลี่ยนคืออะไรครับ
ก็เหมือน น้ำมนต์ว่าครับก็น่าจะ
อืมอืม
ไม่เดินไม่สุดครับ
เดินไม่สุด
เดินไม่สุดเดินไม่สุดเราชนะเลยมวยเราไม่ได้แพ้หรอกเอานี่เก็บเอ้ยเก็บค่าตัวไหมเนี่ย
พี่บอลว่าถ้าน้องก็เดินสุดนี่เป็นไงเกม
ก็ต้องชนะมวยมันมาเราแล้วแต่มาแค่มาไงยังไม่ชนะ
แค่มาแค่
เราอยู่ปั๊บบรรยากาศนู่นเขาเดินมาบรรยากาศเขาตีกลับใช่ไหมเราเดินยังไงเราเดินเตะผิดถูกผิดถูกถูก
อืม
ไอ้แข้งนั้นมาแล้วไอ้ข้างเชือกมาแล้ว
เนี่ยมันก็ยังไงก็ต้องยันเรา อันนี้พอเราอยู่ๆเราทำในตัวตัวทำอยู่เราอยู่ๆเขาถอยถอยมันต้องมันก็โต้กลับไปเลยมวยมันต้องไปมันต้องเขาชี้เขาตรงข้ามเลย
ต่อแล้ว กับทีมงานที่ได้เก้าเก้านะ
คือคือมันมันมาก็จริงแต่ว่าเราต้อง
นี่คือหลังเกมนะ
มาใช่เราก็ปึ้ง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 ตั้งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยแล้วมันบอกเดินคุมมันก็มาคุมอันนี้อยู่หนูถอยเองเลยพอถอยปั๊บก็พอหนูหันมาเห็นบอกให้เดินหนูก็เดินอีกมันไม่ทันแล้วมันสองชั้น
เราต้องทำให้สุดไปเลย ครับครับพี่มนต์มีอะไรจะพูดกับ
อ่านี่มัน
เอฟ ซี ไหมครับวันนี้ที่เป็นกำลังใจและผิดหวังครับพี่
ก็ ทำไงกับน้องมันก็ต่อยดีแล้วครับแต่ว่ามันก็ดีไม่สุดนะฮะทำไง น้องมันคิดว่ามันชนะคิดไม่ได้มวยมันคิดไม่ได้มันต้องฟังเราเราบอกให้เดินก็ต้องเดินไม่กล้าตัวกันไหมลูก
เป็นกำลังใจครับพี่มนต์ครับผม
โอเคครับไปอ่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
น้องฝากอะไรแฟนมวยนิดนึงครับพี่เดช
เดททำไม แหม่เอ้ยนิดเดียว
ขอโทษทุกคนครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ ก็ แพ้ติดต่อกันสองไฟต์แล้ว
ท้อไหมท้อไหมแพ้ติดต่อสองไฟ
ไม่ท้อครับไม่ท้อครับ
ไม่ท้อนะ
สู้ๆนะ
ครับสู้ๆครับน้องกำลังใจให้ครับ
โอเค
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าฤทธิ์
ว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใจครับดีใจมากเลยครับ
การลาอุปสมบทเลยลากับแฟนๆเลย
ครับจำได้ทุกคนครับผม ใจศักดิ์ศรีเจ็ดเก้าครับขอลาอุปสมบทห้าวันครับเดี๋ยวจะกลับมาฟิตซ้อมใหม่ครับ
นี่ก็ถือว่า
ก็สามสิบสามเอ็ด
เก็บชัยชนะนะนี่คือศักดิ์ศรีกับเก้านะว่า
กวาดลานวัดเยอะๆนะ
ยกยกห้าเนี่ยต้องบอกว่าเบียดไปเบียดมาแต่ว่าราคานี่ไหลรองหน้าดูเลยนะ
ครับผม
ราคาไปยี่สิบหนึ่งสามสิบหนึ่งแล้วนะ แต่เหลือเชื่อกลับมายกห้านี่ออกมาชิงดำกันนะแต่ว่า ดูชัดเจนก็ก็ถือว่าได้สองฝ่ายแต่ผมมองว่าแดงมันจะได้เยอะกว่าแข็งแรงนะ เอาละเอาเอาสำเร็จแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยอ่ะ
อันนี้น้อง ตอน ครบยกตอนช่วงยกห้าที่ที่ที่เขาออกมาเต้นเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกไงอ่ะ
โอ้กดดันมากเลยครับเพราะว่าของคนมีแต่ของเขาหมดเลยครับ
อืม
แต่ว่ายังไงก็แต่ว่าดูตามสายตาผมว่าผมไม่แพ้เขา
เราก็มองว่าเราไม่แพ้
ครับเพราะว่าเราไม่มีไอ้หน้าเสือหน้าอะไรด้วยครับ
แล้วช่วง ช่วงที่เขาออกมาเต้นอ่ะเราเราตกใจเลยหรือ
ก็ตกใจ
อ่ะ
ช่วงโดนเตะขาเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เจ็บนะครับไฟนี้ไม่เจ็บเลยครับ ก็บังได้ครับไฟก่อนมาประมาณนิดหน่อยครับ
ช่วงที่เขา
มันโดนแต่ยกแรกครับไฟก่อน
ช่วงที่เขาออกไปเต้นนี่มันเข้าทางเราเลยไหมหรือว่าไง
อ๋อก็ก็นิดเหลี่ยมมันเรานิดนึงนะครับเพราะตัวเองก็มั่นใจเหมือนกันว่ายังไงก็ได้เรา
สามยกนี่เราคิดเราเราเรารู้ไหมว่าเราเราเรา
คิดนะเพราะว่าเรายังต่อครับเพราะว่า
อ่ะ
ตัวเขามันใหญ่ด้วยครับก็เจาะยางไปเรื่อยๆ
ฝรั่งรอถ่ายรูปเพียบเลย
เพราะว่ายกสี่ยังไงเขาก็ต้องเดิน
เอาโอเคโอเคเอาฝรั่งรอถ่ายรูปเยอะเยอะ
ครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครที่ติดตามเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ศักดิ์ศรี
ฝรั่งรอถ่ายรูปอยู่ เอาฝรั่งรอ
เอาชัยชนะกลับบ้านไปฝากพ่อแม่และแม่ได้ครับ
อ่าโอเค เอากลับกลับดีครับดีครับครับเอานี่ดู
ยินดีด้วยครับน้อง
เอฟ ซี นะดู เอฟ ซี นี่ต่างชาติเพียบเลยนี่มานี่ครับนี่ เอฟ ซี นี่ครับเฮ้ยมาจากไหนกันบ้างเนี่ยนี่ โอเคไปแล้วโอเค take photo take photo นี่ครับประมาณเอ้นี่ประมาณนี้นี่หลังเกมนะหลังเกมนี่น่าจะนี่ครับประมาณหลังเกมประมาณได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้หลังเกมได้ประมาณนี้นะ ก็ ก็ถือก็ถือว่า โอ้เยอะเลยต่างชาติเยอะเลยนะนี่ฮะศักดิ์ศรีครับ ชนะไปอย่างอ่ะต้องบอกว่าเบียดยันยกห้านะครับนี่ครับนี่ครับบรรยากาศนี่ประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวล่ำลาไปก่อนนะนี่คือ ศึกเพชรยินดีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ โอเคนะครับนี่บรรยากาศคึกคักเหลือเกินสวัสดีครับผม